สวัสดีค่ะ อันอันนะคะ แล้วก็อยู่กับช่องอันอันขาย Ford Channel นะคะ มาพบอีกแล้วนะคะกับ XLS ราคา เจ็ดเก้าเก้า นะคะ แต่น้องอันยังไม่ขายนะคะ ขายไปเลยในราคาที่ เจ็ดแปดเก้า นะคะสำหรับรุ่น XLS นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่ใครที่บอกว่ามาจาก YouTube น้องอันนะคะ รับส่วนลดไปอีกเลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาท ราคาเหลือเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ มีอะไรพิเศษบ้างแล้วแต่งเติมอะไรให้กับลูกค้าคนสำคัญไปบ้างนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง หก สปีดนะคะ รวมถึงโหมดการขับขี่นะคะ ถึง สี่ โหมดนะคะ ได้โหมดการขับขี่เหมือนตัว Stormtrak ขับ สอง เลยว่าได้นะคะสำหรับตัว XLS นะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ มีสีขาว สีดำ สีเทาดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีที่ลูกค้าชอบได้เลยนะคะ ในส่วนของชุดแต่งวันนี้นะคะ ที่อันพามาดูนะคะ เป็นชุดแต่งของ Victor ตัวดังนั่นเองนะคะ ซึ่งลูกค้าเลือกใช้เป็นชุดแต่ง Victor นะคะ สีดำนะคะ ตัดกับสีดำเงาของตัวรถนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่ได้ปล่อยให้ว่างนะคะ เพิ่มกิมมิคการใส่ในเรื่องของตัว Ranger เข้าไปนะคะ เป็นตัวอักษรสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้ตัวฝากระโปรงนะคะ ดูมีอะไรขึ้นมานะคะ เพราะปกติมันจะโล่งๆ แล้วก็ใส่แต่งเติมเข้าไปได้นะคะ กระจังหน้านะคะ FORD นะคะ พร้อมไฟ สาม จุดนะคะ ที่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ รถเป็นสีขาวจะเลือกเป็นไฟสีขาวก็ได้ หรือจะเป็นไฟสีส้มก็ได้นะคะ แค่บอกน้องอันนะคะ ตัวอักษรเดิมๆเป็นตัวสีดำด้านใช่ไหมนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นอยากได้เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยขอบสีขาวก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวระบบไฟหน้านะคะ รุ่น XLS ให้ไฟหน้าแบบออโต้มาอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับตัวไฟวิ่งกลางวันนะคะ เป็นไฟสีเข้มแบบนี้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้านะคะ ไม่ต้องเปิดปิดไฟหน้าเองนะคะ เป็นระบบออโต้นะคะ กลางวันดับกลางคืนเปิดให้อัตโนมัตินะคะ รวมถึงเวลาพี่ๆนะคะ ลงอุโมงค์นะคะ แล้วเซ็นเซอร์ตรวจจับว่ามันมืดนะคะ ก็จะเปิดไฟให้อัตโนมัตินะคะ เพิ่มในส่วนของตัวครอบไฟหน้าสีดำด้านเข้าไปนะคะ เพื่อลดรอยขีดข่วนในส่วนของตัวไฟนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านล่างไฟหน้านะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่น เอ เอส ก็คือติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะสำหรับไฟตัดหมอกเนาะพร้อมกับระบบ calling light นั่นเองนะคะ เวลาพี่ๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไฟถ้าเราเลี้ยวซ้ายไฟของขวาจะดับนะคะ เพื่อเทแสงมาที่ฝั่งซ้าย ถ้าเราเลี้ยวขวาไฟฝั่งซ้ายก็จะดับนะคะ แต่ว่าตั้งล้อตรงเนี่ยก็คือจะเปิดทั้งคู่นะคะ พี่ๆที่ซื้อ XLS ออกไปนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นตัวระบบของ Ford นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่ากันชนหน้าขนาดใหญ่นะคะ ของตัว Victor นะคะ ครอบเข้าไปแล้วก็ทำการติดตั้งแบบโดยช่างที่มีฝีมือนั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้ไม่ได้ถอดกันชนหน้าเดิมออกนะคะ คือครอบเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็งานนะคะเป็นงานเนี้ยบเกรด เอ เอ เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าระบายความร้อนได้ดีเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์นะคะคำว่า Victor ด้านล่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวแม็กยางกันนะคะ ซึ่งตัวแม็กยางเดิมของรุ่น XLS เนี่ยเขาจะเป็นแม็กสีดำนะคะ ขอบ สิบเจ็ด จากโรงงานนะคะ แต่ลูกค้านะคะ เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ พร้อมยางออฟโรดนะคะ ซึ่งเป็นยางของตัว AT นะคะ หรือ All Terrain นั่นเองนะคะ วิ่งได้ทั้งถนนและถนนดำและถนนขรุขระนั่นเองนะคะ สเปคยางที่ตอนนี้ฮิตใส่ก็คือเป็น สองเจ็ดห้า นะคะ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ พร้อมกับยางดีเซนติแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวลายแม็กยางลูกค้าเลือกนะคะ เป็นตรงตัวทอนะคะตัวนี้ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีลายให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สามสิบ แบบเลยว่าได้ว่าลูกค้าชอบเป็นแบบไหนก็เน้นที่เป็นเอกลักษณ์ของลูกค้าเองนะคะ แล้วก็คิ้วล้อที่ลูกค้าเห็นตัวนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ก็มากับตัวชุดวิกเตอร์อยู่แล้วเนาะลูกค้าจะเลือกเป็นสีดำเงาก็ได้นะคะ แล้วแต่ความความเขาเรียกว่าความชื่นชอบของลูกค้านะคะ ในส่วนของตัวระบบช่วงล่างเนี่ยด้านหน้าจะเป็นดิสนะคะ ด้านหลังจะเป็น drum นะคะ ระบบก็จะเป็นปีกนกนะคะ ที่มีระบายความร้อนด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแหนบนะคะสำหรับช่วงล่างของตัวรถ XLS นั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแม็กยางนะคะ ไม่ได้ทำให้ตัวประกันขาดนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีการไปดัดแปลงนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวการรับประกันของตัวรถ Ford นะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ เรามาสู่ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ มีส่วนที่แปลกตาไปนะคะ นั่นคือมีสีดำนะคะ ที่เป็นครอบขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่า Victor นะคะ body kit นะคะ หรือเราจะเรียกภาษาเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นกาบข้าง Victor นั่นเองนะคะ ก็คือจะใส่ด้านข้างตรงนี้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์กับลูกค้านะคะ ในลักษณะเวลาเราเปิดประตูเนาะโดนขอบ ประตูขอบถนนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะโดนในส่วนของตัวชุดแต่งก่อนนะคะ ซึ่งชุดแต่งแต่ละอย่างที่เราเพิ่มเติมเข้าไปลูกค้านะคะ เราจะคุ้มครองในประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะคะ ลูกค้าสามารถขอเคลมกับทางประกันได้นะคะ ในเรื่องของชุดแต่งที่ลูกค้าติดตั้งไป ซึ่งลูกค้าคนไหนที่ติดตั้งชุดแต่งแล้วปีที่สองนะคะ จะต่อประกันก็แนะนำให้เพิ่มเติมในเรื่องของชุดแต่งเข้าไปด้วยนั่นเองนะคะอ่ะมาในส่วนของด้านในตัวรถกันนะคะ ด้านนอกว่าสวยแล้วนะคะ ด้านในยังมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานนะคะ พร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยนะคะ ถึง หก ลูกนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว แปด นิ้วนะคะสำหรับฝั่งคนขับเนาะ แล้วก็หน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้วเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน่วงตามความเร็วของตัวรถนั่นเองนะคะ รวมถึงสามารถ Connect นะคะ แอปของตัว Ford Pass ได้ด้วยนะคะ ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถนะคะ ดับรถได้จากมือถือรวมถึงล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถด้วยนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังดูในเรื่องของ location ของตัวรถนะคะ น้ำมันในถังเหลือเท่าไหร่นะคะ รถวิ่งไปกี่กิโลแล้วนะคะ รวมถึงการนัดหมายเข้าสู่บริการศูนย์ Ford ที่ใกล้ที่สุดให้กับเราในแอปเดียวเท่านั้นนะคะ รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ Ford ให้มาไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกนะคะ เอ บี เอส นะคะ กระจก เอ่อเขาเรียกว่า ระบบกระจายแรงเบรกด้วยนะคะ แล้วก็การเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ออกทางลาดชันมีให้หมดนะคะสำหรับตัวที่ เจ็ดแปดเก้า นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มองหากระบะนะคะ ยกสูงราคาโอเคนะคะ ระบบความปลอดภัยครบก็แนะนำเลยนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายปกติไฟท้ายของตัว XLS เนี่ยจะเป็นไฟแบบหลอดนะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบเต็มระบบเหมือนตัวท็อปให้เลยนะคะ ก็จะได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ดูโล่งๆนะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมนะคะ ให้ล้อกับตัวกระจังหน้าก็คือตัวอักษร FORD นะคะล้อมกับตัวของ เขาเรียกว่า ขอบเป็นสีขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็คำว่า Ranger เนาะปกติจะมีแค่ร่องนะคะ ที่เป็นคำว่า Ranger แล้วก็ติดตัวคลินิกเพิ่มเข้าไป เพื่อให้มีความนูนออกมาหรือมีมิติออกมานั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวกล้องหน้านะคะ มาให้อยู่แล้วสำหรับตัวรถของ XLS นั่นเองนะคะ เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยจะมีภาพโชว์ที่หน้าจอกลางให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น XLS มีกล้องหน้ามาให้อยู่แล้วนะคะกันชนท้ายลูกค้าไม่ได้ซื้อเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้ากันชนท้ายสีดำด้านนี้คือได้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะตัวรถจะเป็นสีอะไร กันชนท้ายจะเป็นสีนี้เลยนะคะ อันนี้คือตัวรถสองปียี่สิบห้านะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ของตัวนี้ก็คือติดตั้งในเรื่องของตัว roller lid นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะเป็นแบบไฟฟ้าจะเป็นแบรนด์ของ Hammer นะคะ ซึ่งมีทั้งแบบไฟฟ้าแล้วก็แบบ manual นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเลยได้เลือกได้เลยว่าลูกค้าจะติดแบบไหนนะคะ แล้วก็ เลือกที่จะใช้งานได้นะคะ อย่างตัวนี้มันก็จะมีในส่วนของรีโมทมาให้ด้วยนะคะ หรือจะกดจากตรงท้ายก็ได้นะคะ หรือจะกดจากรีโมทก็ได้นะคะอันนี้เดี๋ยวอาจจะขึ้นโชว์วิธีการใช้งานให้ลูกค้าอีกทีนะคะ เผื่อลูกค้าคนไหนอยากติดตั้งเพิ่มเติมเนาะ เพราะก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อป้องกันในเรื่องของฝุ่นนะคะ หรือฝนนะคะ เวลาลูกค้าต้องการที่จะบรรทุกของนะคะ หรือลูกค้าคนไหนที่แบบไม่อยากใช้ตัวไฟฟ้านะคะ ก็เป็นตัว manual ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เลือกใช้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ ถ้าหนักนะคะ ลูกค้าก็สามารถเพิ่มเติมในเรื่องของตัวฝาท้ายผ่อนแรงได้นะคะ เพราะว่าสามารถเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นท้ายแบบ slope ก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับรุ่นนี้สามารถ add-on ในเรื่องของชุดแต่งได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจกระบะสี่ประตูนะคะ ราคานะคะ ราคา เจ็ดแปดเก้า นะคะ ถ้าบอกว่ามาจาก YouTube นะคะ แล้วก็ชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถที่ครบพร้อมอยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของกิจการนะคะ หรือกิจการหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันหรือบรรทุกของได้หมดเลยนะคะ ครบฟังก์ชันที่ XLS เลยนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก เจ็ด แปด แปด สาม เก้า นะคะ หรือทักเข้ามานะคะเพื่อสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นซื้อสดนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ได้นะคะ เพราะของเรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิเคราะห์สินเชื่อนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของไฟแนนซ์ลูกค้านะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นอาชีพอะไรสามารถออกรถกับน้องอันได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งรถให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีลงรีวิวไว้หมดนะคะ ในการส่งรถให้ลูกค้าต่างจังหวัดหรือมารับที่โชว์รูมนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่ายังลังเลอยู่ก็สามารถเข้าไปดูใน playlist น้องอันได้เนาะจะมีบทสัมภาษณ์สำหรับลูกค้า ว่าทำไมถึงเลือกใช้รถฟอร์ดแล้วทำไมต้องเป็นฟอร์ดคันที่สองคันที่สามคันที่สี่นะคะ จากคนที่ไม่เคยใช้ก็มีนะคะ เข้าไปดูคลิปน้องอันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ อย่าลืมอยาก test รถนะคะ โทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก เจ็ด แปด สาม เก้า นะคะ เข้ามาหาได้ที่ Ford RMA พระรามห้านะคะ เรามีรถ test ให้ลูกค้านะคะ ได้ทดลอง test เป็นตรงรุ่น XLS เลยนะคะสำหรับวันนี้อันไปก่อน สวัสดีค่ะ